เผยสเปค ZTE Blade V เจ็ดสิบ Max มือถือที่เปิดตัวมาแบบเงียบๆ แต่ได้จอใหญ่และแบตอึด นอกจากนี้จะมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนั้น ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย Ayo what's up สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยทาง ZTE ได้มีการนำรายชื่อมือถือรุ่นใหม่นะครับเข้ามาในเว็บไซต์หลักอย่าง ZTE Blade V เจ็ดสิบ Max หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่อย่าง Blade V เจ็ดสิบ และ V เจ็ดสิบ Design เข้ามา ซึ่งก็เป็นการเปิดตัวมาแบบเงียบๆงงๆนะครับ โดยในด้านการดีไซน์เนี่ยหากเทียบกันแล้วเจ้า Blade V เจ็ดสิบ Series ทั้ง สาม รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีรุ่นไหนดีไซน์เหมือนกันเลยครับ ในเรื่องการดีไซน์ของเจ้า Blade V เจ็ดสิบ รุ่นธรรมดานะครับให้โมดูลกล้องทรงกลมมาเนี่ยทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี หนึ่ง ตัว ส่วน V เจ็ดสิบ Design คล้ายกับ V เจ็ดสิบ ธรรมดานะครับแต่ว่าตัดโมดูลทรงกลมของแฟลช แอล อี ดี ออกไป แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทรงวงรีแนวนอนแทนนะครับเอามาอยู่ข้างๆเลนส์กล้อง แต่ว่า Blade V เจ็ดสิบ Max ตัวนี้ครับเป็นโมดูลขนาดใหญ่ทรงกลมเลยนะซึ่งไม่เหมือนใครเลย โดยจะมาพร้อมกับเลนส์กล้องเนี่ยอยู่รอบทรงกลมขนาดใหญ่นี้เลยนะแล้วก็จะมีแฟลชไฟ แอล อี ดี เนี่ยอยู่ด้านมุมซ้ายบนนั่นเอง และในส่วนการดีไซน์กล้องหน้าครับเจ้า V เจ็ดสิบ Max เนี่ยแตกต่างจากเพื่อนเลยนะเพราะว่าเป็นแบบทรงติ่งหยดน้ำส่วน V เจ็ดสิบ ธรรมดาและ V เจ็ดสิบ Design เนี่ยเป็นรูปทรงแบบ Punch Hole Display นะครับโดยในเรื่องสีของตัวเครื่องทาง Official เขายังไม่ได้ประกาศออกมาแบบชัดเจนนะครับจะมีสเปคแค่บางจุดหรือว่าคร่าวๆเท่านั้นนะครับที่ปล่อยออกมา โดยอ้างอิงจากรูปที่ปล่อยออกมานะครับจะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะมีสีเขียว สีชมพู แล้วก็สี Purple หรือว่าสี Navy โดยความละเอียดหน้าจอของรุ่นนี้ครับให้มาค่อนข้างใหญ่เลยนะอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ เอช ดี Plus นะครับชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ถึงความละเอียดหน้าจอจะน้อยครับแต่ว่าให้ค่า refresh rate มาสูงเลยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน ส่วนในเรื่อง โอ เอส ครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะอย่าง Android เวอร์ชันสิบห้า ซึ่งจะครอบทับมาด้วย MyOS นะครับจาก ZTE ซี พี ยู หรือว่าขุมพลังตัวนี้ครับเลือกใช้เป็น Unisoc ที หกศูนย์หก clock speed เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ความจุขั้นต่ำครับรุ่นนี้คาดว่าจะให้แรมมาอยู่ที่หกกิกด้วยกันส่วนรอมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกในเรื่องของกล้องหลังตัวเป็นหลักให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด มาพร้อมกับอีกเลนส์หนึ่งนะครับอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ซึ่งถ้าหากทาง Official เปิดตัวมามากกว่านี้นะครับก็คาดว่าจะมีในเรื่องของสเปคกล้องเนี่ยเพิ่มขึ้นมา และในส่วนของกล้องหน้าเป็นความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ความละเอียดในการถ่ายวิดีโอครับให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย และนอกจากหน้าจอที่ให้มาใหญ่แล้วความจุแบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะครับอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ในเรื่องการเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี รองรับ Wi-Fi ห้า มีบลูทูธ ห้าจุดสอง และมีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ สเปคในด้านอื่นที่เสริมเข้ามานะครับคือมีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ และในเรื่องของเสียงครับตัวนี้ไม่ได้เป็นลำโพงคู่นะเป็นลำโพงเดี่ยวแต่ว่ายกระดับเรื่องเสียงด้วยระบบ ดี ที เอส โดยสเปคคร่าวๆของมือถือรุ่นนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาแบบสั้นๆนะเพราะว่าไม่มีเรื่องของราคาเรื่องของสเปคหลักนู่นนั่นนี่เนี่ยทาง Official เขายังไม่ได้ปล่อยมา โดย key spec หลักๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของหน้าจอนะครับที่ให้มาขนาดค่อนข้างใหญ่ ความจุแบตเตอรี่ให้มาค่อนข้างเยอะครับมีการป้องกัน Low Dust Solid Design คือการป้องกันการตกกระแทกเนี่ยสูงถึง หนึ่งจุดห้า เมตร ประสบการณ์ใช้งานที่ลื่นไหลครับถึง สี่สิบแปด เดือนด้วยกันหรือว่า สี่ ปีนั่นเอง และในเรื่องของการถ่ายรูปก็ยังมี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการแก้ไขภาพต่างๆ และรุ่นนี้ก็มีฟีเจอร์พิเศษขึ้นมาเป็นฟีเจอร์ Live Island สองจุดศูนย์ ซึ่งจะเอาไว้แสดง notification ต่างๆนะครับเวลาฟังเพลงชาร์จแบตหรือว่ามีคนโทรมาก็จะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ให้ feel Dynamic Island บน Apple เลยครับและเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับกับการเปิดตัวมือถือรุ่นนี้ชอบในส่วนไหนไม่ชอบตรงไหนหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย หากมีข้อมูลในส่วนไหนที่ผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับถ้ามีแมวมองคนไหนสนใจอยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หรืออยากส่งของมาให้รีวิวเนี่ยสามารถติดต่อที่อีเมลตรงนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน